สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะไปที่ไหนคะ
เราจะไป เดินชมวิวกันที่ดอยหลวงดอยหนอกนะคะ
ค่ะ นี่สมาชิกของเรานะคะ อันนี้คนมาส่ง อ่า คนนี้พร้อมสุด วันนี้แบกกระเป๋ามากี่โลคะ
สองกิโลครึ่งครับ
โอ้โห สองโลครึ่ง แล้วก็แบกกระเป๋าแล้วไปกันค่ะ
ปิดทุกการรับรู้ เปิดไว้เพียงหัวใจ
ยังไงคะพี่อีฟ
สบายเหมือนเดินสวนหลังบ้าน
โอเค
จิบจิบ
นี่ ก่อนเข้าไปนะคะ เขาจะมีป้ายนี่ ห้ามดื่ม
นี่นะคะจุดเริ่มต้น โปรดรักษาความสะอาดเขตปลอดเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ห้ามก่อไฟ
ผ่านมาได้ สองนาทีเหนื่อยแล้ว สองนาทีจริง
หมดแรงแล้วนะครับ
เหนื่อยไหม ซ้อมมาแล้ว ขอดูสองคนข้างหลังก่อน เอ๊เป็นไงครับ
โอ้ชิวๆครับ
เออ สบายสบายวัน
พาผมกลับบ้านหน่อย
อ่ะเราจะมาให้ดูอุปกรณ์โหน่ง หนึ่ง ข้าวเหนียวหมูปิ้ง เขาจะมาขายของบนดอย
ตอนนี้เราเดินมาได้ประมาณ ยี่สิบ นาทีแล้วนะคะ
เป็นไง
ยังรู้สึกสบายๆกันอยู่เลย ยี่สิบนาทีแล้ว
ใช่ ยี่สิบนาที
นึกว่าประมาณห้านาที
โอ้โห
ที่ดอยหลวงดอยหนอกเนี่ยเป็นอันดับสามของประเทศ ระดับความยากนะคะ แปดเต็มสิบอ่ะ ใช่
ให้แปดเต็มสิบเลย
ภูกระดึงอ่ะหกเต็มสิบ
อ่ะ เราจะมาดูกันว่าแปดเต็มสิบมันจริงไหม
มันจะสักแค่ไหนจะถึงไหม
มัน เออ
สบายสบายเหมือนเดินสวนหลังบ้าน
อ่ะ ส่วนหลังบ้านค่ะเนี่ย
ส่วนใหญ่มาก
เบามากเวอร์ เริ่มขึ้นที่สูงแล้วนะคะ
ปวดหลังแล้วอ่ะ
ปวดหลังแล้ว <laughs> อุ้ยหน้าตาสดใสอ่ะ
ชิวๆครับชิวๆ
ยกที่หนึ่งจุดพักที่หนึ่งจุดพักที่หนึ่ง เฮ้ยชิวชิว ชิว มันยังไง ทำไม อุ้ยคนชิว อันนี้รูแรกนะคะ
สบายเหมือนเดินสวนหลังบ้าน ถ้าเอาเก้าอี้มาด้วยก็คือแบบนั่งฟังเพลงไปกินไปเดินไปสบาย
เออ สบายวัน เออ
ถึงครึ่งทาง พักเที่ยง เอ็มอะไรมากิน
แม่ครัวประกอบอาหาร
มึงต้องลองไปกินที่มอสเบก
อ่ะหลังจากที่ต้มรสชาติเป็นยังไง
อร่อยจริงอร่อยมากอร่อยจริง
ทำให้คนอื่นอิจฉา
อื้อหือ มันทั้งร้อนทั้งหอมนะครับ เส้นนุ่มนะครับ
มันแบบมันเปรี้ยวๆเค็มๆเลยอ่ะ
หลังจากพักเสร็จครึ่งชั่วโมงเราก็เดินต่อ
สบายวันสบายวันฟรีสไตล์ไม่รู้ไม่ชี้ไม่แค่อะไรอะไรสักวัน สบายวันสบายวันแห่งสวรรค์เวลานี้ฉันขอคลายเน็กทงเน็กไทยที่คอ ขอพักผ่อน
เราต้องขึ้นไปตรงนู้น
ว่าขอพักผ่อน จิตและใจที่มันไว้อ่อน ไม่ต้องมีใครมาเว้าวอน ให้วันหยุดวัน
นี่ทางขึ้นนะคะ
ได้มีความหมาย
เราก็จะเห็นวิวข้างล่างนู่น
แค่ตัวฉันกับวันและเวลา
ยากไหม
ว่างจะอยู่กับเพลงเบา
ยากจริง
สุดยอด
ปีนแบบปีนเขาจริง
เอออันนี้คือของจริง
เรื่องราววุ่นวายต่างๆจะหลับจะฝันไปให้ไกลจนถึงดาวอังคาร
ทางสุดท้าย
หนึ่งสองสามถึงแล้วบันไดก่ายฟ้านะคะกำลังจะขึ้น
ก่อนขึ้นอีกแค่อึดใจเดียว
ไปค่ะ
เขาบอกอีกสองโลเท่านั้น
เป็นยังไงบ้างคะ ใกล้แล้วค่ะ
จอกมากนะ
เหมือนในรีวิวไหมคะ
กูมาทำอะไรที่นี่
<laughs> กูมาทำอะไรที่นี่ นี่ค่ะ กำลังขึ้นมาแล้วสะพานอะไรนะสะพานไก่
บันไดไกลฟ้า
เออ
แบบ
นี่ขึ้นมาแล้วนะคะ
เอาไว้ไก่ฟ้าใช่ไหม
บันไดก่ายฟ้าเป็นไงบ้างคะพี่อีท
สบายดูวิวดูวิว
อ๋อ ไหวไหมคะไหวไหมคะ เป็นไง มันเป็นยังไง
สบายมากครับ มันอ่อนมาก
โอ้ คิงอ่ะออน
มาแล้วหกชั่วโมง หกชั่วโมงครึ่ง ตอนนี้เรากำลังถึงยอดบันไดก่ายฟ้าแล้วนะคะ ก็คือคุ้มมาก
เอ็ม
สวยมาก
ที่ถ่ายมุมนี้ฮะ
ว้าว ดูดิพี่อามิน
อืมตรงนี้เลย
มันอยู่บนฟ้าจริงๆอะ
อืม
พี่อีท
อยู่บนฟ้านะจ๊ะตอนนี้
พี่อีท หันหน้ามาหน่อย เฮ้ ทางไปเติมแหล่งน้ำ
ลงไปเอาน้ำนะคะ เฟิร์สกำลังไปเอาน้ำ
มีสองจุด จุดนี้เขาบอกว่าเป็นจุดที่ง่ายกว่านะคะ แต่ก็ นะคะ เชี่ย
แต่น้ำคือเย็นมาก
น้ำนี่เหมือนออกมาจากก๊อกอะจากแบบตู้เย็น โอเคเบิร์ด
นะคะไปเอา เป็นไงคะ ลงไปเอาแหล่งน้ำ
เตี่ยเดี๋ยวนะ สักอย่าง
คือถ้าพี่เฟิร์สบอกว่าหนักก็คงหนักจริง
โอ้อิด แต่มันเจ็บแผลอ่อนมาก
เอามาเดี๋ยวมา
อ๋อดอดอดอไปอีกรอบสิ ไปอีกรอบ
เออหินสาย โตละ
ดูรองเท้าพี่จ๋า
นี่ค่ะ ผลจากการไปเอาน้ำมา
ส่วนพวกเราเป็นอะไรพี่หนงเป็นตัวถ่วงอย่าไปเลยนะ
กองเชียร์ดอกนิ่ม
อยู่ตรงนี้
อารมณ์เจาะ
ไม่ว่าสูงเท่าไร มันก็เลยต้องปีนปีนให้สูงขึ้นไป
ก็เดินต่อค่ะ
จะยากเย็นเท่าไร
ถึงจุดกลางเต็นท์แล้วทุกคน พี่เฟิร์สเป็นไงบ้าง
สบายมากครับ
ชิว บ้านพี่หนงวางของ ชิว
เวลานี้ฉันมี ความหมาย เรื่องชีวิตช้าๆและพักผ่อนเรื่องความจริงไม่ร้ายทิ้งเอาไว้ก่อน This is the vacation time.
และเราก็เอาหม้อสนามมาจะทำการต้มมาม่า ปลากระป๋อง ว้าว นี่คือโต๊ะอาหารของพวกเรา
ใช
นี่ที่นั่ง
่
พร้อมนะครับ
เออผิดด้านค่ะ
โอเค
เออมา
วันนี้จะมารีวิว เอ็ม อาร์ อี นะครับ หรือ Meal Ready to Eat นะครับ อันนี้ของทหารสหรัฐนะครับ
อ่ะ เนี่ย
อยากรู้ว่ามันจะอร่อยสักแค่ไหนกันเชียว
ราคาเท่าไหร่อ่ะ
สามร้อยห้าสิบบาท
จริงไหม คือมื้อเดียวเหรอ
มื้อเดียว
แพงอ่ะ
แพงมากเลยนะ
เออ
มาจัดไป
มา
เราทหารไทยต้องอย่าน้อยหน้าทหารสหรัฐนะครับ
กินแบบได้อารมณ์ เขาบอกว่ามีอะไรบ้าง
ทีละชิ้นนะครับ
น้ำราสเบอร์รี่นะครับ แต่ว่ามันผสมยังไงก็ไม่ เอาเอาจริงนะมันยิ่งใหญ่อยู่นะเอาจริง โอเคครับ จัดไป สั่งสั่ง Shopee อะค่ะ ทำอาหารครับ สั่ง Shopee ป่ะคะ Shopee ครับ
คนอันนี้คือแคนเบอรี่สไลด์ นะคะ อันนี้คล้ายๆแครกเกอร์น่ากินกับเนยถั่วน่าจะอร่อย
อร่อยมากเลยอะเป็นเนยถั่วที่แบบ เนียนนุ่มอ่ะส่วนแครกเกอร์คือนุ่มดีว่ะดูมีคุณภาพอ่ะ
จะลองชิม main course นะ อันนี้คือเอามาผสมกัน เป็นอารมณ์จะ
อร่อยมาก
อร่อยมากใช่ไหม
ตอนนี้เวลาตีสี่นะคะ ความหาทำก็คือ หนาวมาก นอนไม่หลับตั้งแต่สามทุ่ม เป็นไงบ้างคะเต็นท์ฝั่งนั้น
หนาวเหี้ย หนาวเหี้ยไม่มีคำอะไรเลยพูดหัวคำว่าเหี้ยละเหี้ยแบบเหี้ยแบบ
ก็คือใส่ Heattech สองชั้นเสื้อหนาวกันลม แล้วก็ถุงนอนก็คือ
สิบห้าองศาแต่เป็นสิบห้าองศาที่แบบทรมานสุด
สิบห้าองศาที่มีฝนโปรยๆ ขอพูดอีกทีว่า
ๆชีวิตจะตายแล้ว
เราเรามาทำอะไรที่นี่
หนูตาพี่ทะเลหมอกก็จ้า เหมือนอยู่แบบว่าบนฟ้าเลยภาพนี้ก่อน ไม่ไหวแล้วญี่ปุ่นที่ไปเลย ไป
Morning ค่ะ
Morning ตอนนี้พระอาทิตย์ ขึ้นแล้วขึ้นแล้ว โหสวยมากเลยอะแต่ว่าประมาณสิบห้าองศาได้โหดูวิวดอยหนอกดิอยู่ดอยอะไรอะ
ดอยหลวง
ดอยหลวงดอยหลวง
สวยมากดอยหนอกเดี๋ยวเราจะแบบอาจจะไปขึ้น
ใช่เดี๋ยวจะไปขึ้นต่อไป แต่ก็คือหนาวมาก แต่มันคุ้มมากจริงๆนะ เจอไดโนเสาร์บนดอยด้วยนะคะวันนี้ เฮ้ เดี๋ยวไดโนเสาร์ล้ม สภาพเต็นท์พวกเรา อันนี้คืออะไรคะ ว้าว โอ้ กำลังจะกลับแล้วนะคะ ใครว่าของจะเบาขึ้นเท่าเดิมเท่าเดิมเลย เหมือนเดิมเลย กลับเท่าเดิมในสังคม
ไปไหนกันเอ่ย
อันนี้คือทางลงนะคะ ยากมาก <laughs> ก็คือลงอย่างเดียว โอ้โหเหงื่อหยดแล้วอะ
ไม่ไม่เป็นหมอก
อ๋อหมอกเนาะ
อ่าออกมาค่ะออกมา
ลำบากลำบน
ว้าว สนุกไหม ไม่เหนื่อยเลย <laughs> เป็นไงขาลง ขาลงก็คือพะแลดก้นกระแทกตลอดเวลา ขาลงที่จริงยากกว่าขาขึ้น ใช่ แต่ทางคือแบบเป็นดินอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้เรียกว่าสไลเดอร์ลงไป เออ ง่ายกว่า อีกนิดกิ้ง
ขึ้นทางแล้ว ชิวๆทุกคนนั่งพักอยู่ เนาะ อุ้ย อ่ะทางที่จะลงต่อนะคะ
พี่โหนงเจอทาก โอ้ไม่เคยเห็นเลย ถ้าโดนกัดก็คือ แต่ว่าฉีดมันก่อนไหม
พ่นเลย ฉีดพ่นเลยพ่นมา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 เลย
ก่อนก่อนที่พี่โหน่งจะมีเลือดไหล
พ่นตรงๆอ่ะ
เอาตรงๆเลย
เออ
มันเป็น
ไอ้หนู
แล้ว
เนใกล้ถึงแล้ว
กำลังจะถึงน้ำตกแล้ว
เย่
ถึงทาง
ฮัลโหล
จบภารกิจวันนี้
หมดแล้วหนึ่งนาที
ถึงแล้วน้ำตก
หนึ่งนาทีกำลังใจหมดแล้ว
แล้วก็เหลืออีกเดินอีกประมาณหนึ่งกิโลก็จะถึงรถกลับบ้านแล้วค่ะ
แต่เป็นทางลาด
เป็นทางหลัดเย่
ไหวกับ
<coughs> ไหว ไหว
โลก
ไหวไหม
แผล
สบายมาครับ
โดนหนึ่งแผลครับ
ได้กุนเชียงกับข้าวนึ่ง
ดู
เหมาะครับ
รู้เลยว่าจะไม่ใส่คอมแบทอีกต่อไป
แล้วก็จะจบด้วย เพลงวัน
และหายจางไปเมื่อความหมายแห่งรักจบลง
จะถึงที่จอดรถแล้ว
แค่ทิ้งมันไป ทะเลสายลมจะปลอบใจล้าเท่าไร เอ็นกายพักใจผ่อนคลาย้ทิ้งมันไป
เย เย้
นั่งคุยกับทะเลและหยุดใจทุกเท่าไร
<laughs> เย้
ปล่อยทิ้งมันไปพรุ่งนี้เริ่มใหม่อีกครั้ง โอ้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  เดดาปาโป โอ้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 
เฮ้ยเมื่อเราถึงที่เราก็จะมีอาหารอร่อยๆกินด้วยนะคะ มีหมาน้อยด้วยเนาะ นี่และน้ำมากมาย
กลับสู่อารยธรรมมนุษย์
เอาเป๊ปซี่ด้วย จบแล้วนะคะวันนี้สรุปสำหรับคนที่จะมาปีนเขาครั้งแรก แต่ว่าเลือกระดับความยากแปดเต็มสิบ ข้อหนึ่งคือ
แนะนำให้ซื้อรองเท้าที่เหมาะกับการปีนเขาจริงๆนะครับ
แบบนี้หรือเปล่า
เช่นโซโลมอน
อันนี้ไม่ควรนะครับ อันนี้เป็นตัวอย่างที่แย่นะครับ
อันนี้ไม่ควร
Timberland อะไรอย่างนี้
อีกอย่างคือต้องดูด้วยนะครับ ว่ามันเป็นเขาชันขึ้นหรือชันลงนะครับ ถ้าซื้อแบบเขาทางเรียบนี่ก็ไม่ถูกเหมือนกันนะครับ เดินลงก็จะลื่นนะครับ
เช่น อันนี้เป็นต้น เฮนคีนใช้ไม่ได้นะคะ สอง
สองนะคะ ก็คือ หาน้ำบนเขาอะยากมาก ฉะนั้นก็คือถ้าไม่อยากหาน้ำในจุดที่ยากมากๆ ก็ให้พกมาเอง
ไม่งั้นจะเจอแบบ
เออ อ่ะโซ่แพ้ ข้อสาม
พกผ้าห่ม ผ้า อะไรนะถุงนอน หนาวมากแบบไม่ได้นอนค่ะ
หนาวมากจนนอนไม่หลับ
สรุปคือข้อข้อดีข้อเสียของการนอนบนเขากับเอ่อเชิงเขานะคะ ถ้าสมมติว่าเรานอนเชิงเขาเนี่ย เราจะนอนแบบสบายอากาศไม่อากาศเย็นสบายๆแต่เราจะมีข้อเสียคือเราจะไม่เห็นวิวหลักล้าน แต่ถ้าเราเลือกนอนแบบปลายเขาเลยนะคะ คือวิวมันจะดีมากทัศนวิสัยในการมองอ่ะ เราจะเห็นแบบร้อยแปดสิบองศาทั้งสอง่
แต
แต่คือหนาวเหี้ยๆนอนไม่ได้เลย
นอนไม่หลับทั้งคืน
ไม่ได้นอน
อย่างสุดท้ายก็คือควรจ้างลูกหาบนะคะ
นี่ครับลูกหาบ
สิบสี่โลก็คือไม่ไหว หลังจะหักตาย ตาย
ไปเขาขอเป็นแบบหน่อยมา
เจอพื้นน้ำรินและพรางพรายนอน
เฮ้ย
ตกใจ
หลับตาพักใจคลายเมื่อความหวัง ความฝัน ล่องลอยมาและหายจางไปเมื่อความหมายแห่งรักจบลง แค่ทิ้งมันไป